ถามว่าเกียร์ไฟฟ้าดีกว่าดีกว่าเกียร์สายมากไหมอย่างเงี้ยก็ต้องตอบงี้นะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะแต่ว่า in general แล้วเนี่ยนะถ้าเกิดว่ามันดีสำหรับโปรเนี่ยนะมันก็ดีสำหรับเรานะเพราะว่าทุกวันนี้โปรใช้แต่เกียร์ไฟฟ้ากันหมดแล้วนะครับไม่มีใครใช้เกียร์สายกันอีกต่อไปแล้วในสำหรับพวกโปรนะสาเหตุก็เป็นอย่างนี้ครับเพราะว่านอกจากเรื่องไอ้ของ sponsorship แล้วแล้วก็เรื่องที่แบบว่าทางผู้ผลิตเนี่ยเขาต้องการขายตัวเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยก็มีข้อดีอยู่จริงๆของมันนะก็คืออย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่ามันมันแม่นยำอันนี้คือสิ่งที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยมันแม่นยำกว่านะครับมันจะไม่มีแบบกดผิดเกียร์กดไปแล้วกระโดดไปสองเกียร์อะไรเงี้ยมันจะไม่มีการจูนเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าโดยเปรียบเทียบนะครับผมเพราะว่าอย่างถ้าเกิดว่าเป็นไอเกียร์สายใช่ไหมพอผ่านไปสักประมาณสามเดือนสี่เดือนไปโดนฝนโดนโคลนมาเงี้ยคราวนี้เกิดเพราะว่าสายข้างในมันอาจจะขึ้นสนิมได้แล้วก็แบบว่ามี friction เกิดขึ้นข้างในใช่ไหมคราวนี้เวลาเรากดไปหนึ่งทีเนี่ยมันขึ้นกระโดดขึ้นไปสองเกียร์กดลงหนึ่งทีแม่งมันไม่ลงกลับมาเงี้ยเหตุการณ์อย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเสมอๆบ่อยๆแล้วก็ไอเกียร์สายเนี่ยนะเวลาที่มันเสียเนี่ยมันมักไม่เสียที่ร้านหรอกมันจะไปเสียที่อื่นมันจะไปเสียไอ้ที่ที่เราแบบว่ามันไม่ควรจะต้องเสียแล้วมันก็เสียอ่าประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของเกียร์สายนะแล้วเกียร์ไฟฟ้าล่ะมันมันเป็นยังไงเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยจะจะจะไม่มีผลอย่างนั้นนะเกียร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายเพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องของการสึกกร่อนของไอตัวสายเคเบิลที่อยู่ข้างข้างในเนาะมันจะแม่นยำกดไปหนึ่งทีมันขึ้นหนึ่งทีกดไปสองทีก็ขึ้นสองทีแล้วมันก็ค่อนข้างเร็วด้วยเกียร์ไฟฟ้าสมัยใหม่ๆเนี่ยคือไม่ไม่มีแบบ response ช้าๆต่อไปแล้วพูดถึงเรื่องเกียร์ไฟฟ้าอย่างที่สองการมาถึงของเกียร์ไฟฟ้าอย่างที่สองเนี่ยนะก็คือมันทำให้นักออกแบบเนี่ยมีอิสรภาพในการที่จะออกแบบเฟรมจักรยานได้มากขึ้นโดยเปรียบเทียบแล้วนะถ้าเกิดว่าเราทำเกียร์สายเนาะเราจะต้องเดินสายร้อยท่อเนี่ยมันมาตั้งแต่มือเกียร์แล้วลากยาวไปจนถึงนั่นนะตีนผีด้านหลังนั่นนะคือมันไกลมากเลยนะหรือแม้แต่ไอตัวสับจานหน้าเนี่ยก็ถือว่าไกลอยู่ดีแล้วมันจะมีข้อต่อหักมุมอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะมันทำให้คนออกแบบจักรยานเนี่ยต้องคิดเผื่อไว้ว่าไหนจะรูทางเข้าทางออกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าไร้สายสมัยนี้นะคือมือเกียร์สองข้างซ้ายขวาเสร็จปุ๊บแล้วมันเชื่อมต่อแบบไร้สายไปถึงตีนผีเลยก็กลายเป็นว่าเออเขาไม่ต้องมานั่งคิดถึงว่าจะต้องร้อยท่อยังไงนะครับมันก็เลยทำให้เกิดอิสรภาพในการออกแบบเฟรมจักรยานเนี่ยมากขึ้นนะครับผมจะทำท่อแปลกๆจะทำท่อที่ aero มากขึ้นเงี้ยก็ไม่ต้องมาแบบห่วงเรื่องรูร้อยสายอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักๆเนาะที่แบบว่าเกียร์ไฟฟ้าดีกว่าเกียร์สายยังไงนะ